บนเวทีได้เลยค่ะ
Hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy.
สวัสดีค่ะ ดิฉัน กราบเรียนท่านประธานนะคะท่านผู้นำแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันสุพิชาเหล็กเพ็ชรค่ะหน้าที่การงานของดิฉันก็คือดิฉันรับราชการครูนะคะแล้วก็ ประสบการณ์ในการ ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดิฉันรู้จัก ไบโอสเปรย์เนี่ยมาตั้งแต่เริ่มบริษัทเข้ามาเลยนะคะครั้งแรกเลยนะคะปีสองพัน สองพัน สองพันหกคือสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้เข้ามารู้จักไบโอสเปรย์ ดิฉันก็ เป็นคนเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนชอบทดลองอ่ะจะเป็นครูวิทยาศาสตร์ เป็นอะไรที่อะไรที่มันมันแปลกมันพิสดารดิฉันจะเป็นอะไรที่ ชอบมากๆแล้วก็ เข้าไปหามาโดยที่เขาไม่ต้องมาหาเราเลยค่ะพอดีเพื่อนคนหนึ่งเขาโทรมาบอกว่าพี่ออสพี่ออส เคยรู้จัก ตัวที่มันเป็น growth hormone ไหมบอกอะไรล่ะ หน้าหนูเนี่ยเจอแล้วพี่คือคือเคยได้ยิน growth hormone เนี่ยมันราคาเป็นหลักแสน พอบอกอันนี้หมื่นกว่าบาทสวย ตื่นเต้นมากเลยเธอมาหาพี่วันนี้เลยได้ไหมคือคือใจเราเนี่ยคืออยากสวยอย่างเดียวตอนนั้นนะคะอยากสวยมากเป็นคนที่ชอบความงาม เพื่อนมาหาแนะนำ ตังก็ไม่มีไม่มีตังค์ซื้อหรอกเพราะว่าคอร์สหนึ่งเนี่ยสามรหัสก็หมื่นกว่าบาทเจ็ดรหัสก็สามหมื่นกว่าบาทแต่เป็นคนที่มีความรู้สึกว่า ไม่มีฉันก็ต้องหาซื้อให้ได้ก็ ชวนเพื่อนๆรวมกัน ปิดไปเจ็ดรหัสเลยแล้วแบ่งกันคนละสองขวด นะคะก็ลองใช้ หลังจากนั้นตอนนั้นใช้ก็ประทับใจรู้สึกว่าเราก็ตอนนั้นก็เป็นภูมิแพ้ มีร่างกายที่แบบว่าปัญหาคือภูมิแพ้แต่สิ่งที่ต้องการคือความงามมากกว่า แต่มันก็เป็นผลพลอยได้ที่ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงมาโดยตลอด หลังจากที่ใช้ไปได้สักระยะหนึ่ง เดือนแรกก็ใช้ด้วยความประทับใจก็ บอกคนนู้นบอกคนนี้บอกไปบอกมา พอทีมแม่ทีมที่เขาแนะนำเราอยู่ก็บอกพี่ออสพี่ออสรู้ไหมว่าเดือนนี้พี่ออสขึ้น ambassador ตอนนั้นเราไม่รู้จักตำแหน่งเราไม่รู้จักอะไรทั้งสิ้นขึ้น ambassador โดยขึ้นได้ยังไงนะคะขึ้นเพราะอะไร ก็พี่ออสมียอดรายได้แปดหมื่นขึ้นไปแล้วภายในสามเดือนเนี่ยที่พี่ออสเดือนเดียวพี่ออสขึ้นแล้วเนี่ย ดิฉันก็เลยขึ้นตำแหน่ง ambassador โดยไม่รู้เรื่องเลยนะตอนนั้นนะคะแล้วหลังจากนั้น ก็ ก็ทำแบบตัวตัวเองเป็นราชการครูจะไม่มีเวลาในการทำธุรกิจ ก็ไปสนใจมุ่งมั่นในเรื่องของ ผลงานวิชาการคศสามอยู่ระยะหนึ่ง ระยะที่ช่วงที่ไปเกิดอาการไปทำงานวิชาการคศสามก็คือหยุด หยุดพักการใช้เพราะว่าตอนนั้นเราใช้ไปหลายคอร์สแล้วแล้วก็เกิดความเครียด เครียดแล้วก็ทำงานหมกมุ่นวันวันไม่ค่อยได้หลับได้นอนเพราะว่าต้องนอนนอนดึกนอนดึกดึกดึกประจำก็ จนมีวันจนมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเดือนปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ขณะที่เราหยุดเนี่ยร่างกายเราก็การปรับสภาพร่างกายเราอาจจะมีภูมิต้านทานเริ่มลดลงเราไม่รู้ตัว ดิฉันก็ออกกำลังกายปกตินะคะแต่ปรากฏว่า อยู่วันหนึ่งเกิดปวดหัว ปวดมากเลยก็ปวดปวดปวดที่ท้ายทอยนะคะ ไปออกกำลังกายตอนเช้าก็รู้สึกแป๊บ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 ตลอดก็ไปหาหมอว่าวันจันทร์วันจันทร์ไปหาหมอหมอก็ให้ยาบอกว่า เป็นโรคปวดศีรษะปวดศีรษะดิฉันก็ได้ยาแก้ปวดแก้ไมเกรนแก้ปวดอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวสามวันวันพุธวันพุธก็ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วถ้าจะทนรอปวดอย่างนี้เกิดเกิดเส้นเลือดในสมองแตกแล้วคิดแต่เรื่องนั้น ก็ไปหาหมอวันพุธอีกก็ปรากฏว่าหมอก็ให้ยามาพอถึง ภายในอาทิตย์เดียวนะคะที่ปวดหัวพอมาวันเสาร์วันเสาร์ยังออกกำลังกายได้อยู่แล้วก็มีงานพอดีวันนั้นวันที่หนึ่งมิถุนายนภาพแรกนะคะดิฉันไปงานศพไปงานศพของพี่เขยที่ในกรุงเทพเนี่ยค่ะก็ก็รู้สึกว่าก็นึกว่าเราก็กินยาแก้ปวดก็คงดีขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่ไปวัดนะคะไปวัดก็ ไปดูดน้ำดูดดูดน้ำปรากฏว่าน้ำมันไหลออกจากปากอะ ดูดน้ำ แล้วก็ว่าหลอดมันรั่วเหรอเนี่ยดูดไม่ขึ้นน้ำไหล น้ำไหลออกจากข้างปากอะแบบงงมากเลยแล้วว่าอยู่ๆน้ำออกข้างปากได้ไง ดิฉันเพื่อนข้างๆบอกว่าเธอ เธอปากเบี้ยว จริงเหรอตกใจมากมีความรู้สึกว่า มันเป็นไปได้ยังไงเมื่อวานเรายังสวยอยู่เลยเนี่ยแล้วดูสิวันที่สองวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นอย่างนี้วันที่สองเป็นอย่างนี้ซึ่งคนที่ไปด้วยดิฉันมาทั้งคู่นะคะ คือพี่สาวก็มาด้วยที่ไปงานศพเนี่ยจะเห็นหน้าอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยที่มองอยู่เนี่ยคือวันวันนั้นแล้วพอวันรุ่งขึ้นเพื่อนอีกคนนึงก็พาไปโรงพยาบาลเนี่ยอีกคนก็มาด้วยมามาด้วยกันทั้งคู่ คนนั้นน่ะก็คิดว่าดิฉันน่ะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเข้าสแกนสมองเข้าโรงพยาบาลเข้าอุโมงค์แบบตกอกตกใจกันมากเลย มีความรู้สึกเสียใจมากที่สุดเลยในชีวิตนั้นเพราะว่าเป็นคนชอบสวย มีความรู้สึกชีวิตนี้ฉันตายแน่เลยถ้าจะเป็นอย่างนี้ ฉันคงจะอยู่ในโลกนี้ไม่ได้อีกแล้วล่ะมีความรู้สึกมันขาดความสุขไปเลยอะค่ะ ปรากฏว่าคิดได้ เรามีของดีไบโอสเปรย์ที่เราเคยใช้อยู่เนี่ย ต้องทำให้เราดีขึ้นได้ ดิฉันก็โทรหาน้องหันษา น้องหันษามาด้วยเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ยังเจออยู่โอ้มาด้วยข้างหลัง น้องหันษาบอกว่า เธอมีไบโอสเปรย์ไหมสักขวดพี่ขอยืมหน่อยตอนนั้นนะยืมเขามาใช้ก่อนยืมหน่อยพี่ขอยืมขวดนึง บอกมาเอาเลยพี่ นั่นแหละได้น้องหันษาให้ไบโอสเปรย์หลังที่ที่ป่วยได้วันหนึ่งนะคะยังโทรหาน้องนะแล้วก็ ใช้ไบโอสเปรย์พ่น มันเป็นอะไรที่มันอัศจรรย์มากเลยนะหลังจากที่พ่นไปเนี่ยวันต่อวันแล้วฉันจะถ่ายรูปทุกวันถ่ายรูปทุกวันด้วยความเครียดคือถ่าย ใช้แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายไล่มาตลอดสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สองไล่มาเป็นสัปดาห์สัปดาห์ว่ามันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันรวดเร็วมากไม่ถึงสามสิบวันนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันเนี่ยภาพภาพที่สุดท้ายเนี่ยคือสัปดาห์ที่สี่นะคือประมาณยี่สิบกว่าวันแล้วก็นี่คือภาพปัจจุบัน ทีมงานบอกว่าพี่ก็ต้องใส่ชุดสีฟ้าชุดนี้เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อว่าเป็นพี่จริงๆหนูบอกว่ามันร้อนนะชุดอย่างเงี้ยชุดผ้าไหมพี่ไม่ชอบใส่เลยบอกพี่ต้องแต่งตัวชุดเดิมพี่มาไม่งั้นเขาจะว่าโกหกนี่คือภาพจริงๆนะคะของตัวเอง ฉันขอขอบคุณมากกับไบโอสเปรย์นะคะที่ทำให้ฉันมีชีวิตใหม่นะคะแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงหน้าตาที่สดสวยกว่าเดิมด้วยนะคะหลังจากที่เราเจอวิกฤตก็เลยเป็นโอกาสเพราะว่า รักษาคือต้องใช้นะใช้ไบโอสเปรย์คือพ่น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 เพื่อเพื่อให้ร่างกายหายจากป่วยแต่มันมันกลับสวยขึ้นอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
จ้า ให้อย่าเพิ่ง